เฮ้ยเฮ้ย ว่าอันละวะ เอเจเติมเงินออนไลน์จะจ่ายอะไรเชิญมาเชิญมาเติมเงิน
สะดวกสบาย
เอเจ
ระบบออนไลน์จะเติม
สบาย
วะเอาละวะ
เฮ้ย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 โฮ เราคือพระเอกตัวจริงจะบอกจริงๆรีบมารีบมา เติมเงินสะดวกสบาย
ระบบออนไลน์
มาเติมทันใจได้ทุกเวลา เอเจเติมเงินออนไลน์จะจ่ายอะไรเชิญมาเชิญมา เติมเงิน
สะดวกสบาย
ว่าละวะ
เอเจระบบออนไลน์
มาเติมสบาย
ได้ทุกเวลา เฮ้ย
ตึ๊ดตึ๊ดจ้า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 
บริการก็มีมากหลายค่าน้ำค่าไฟขอให้มาขอให้มา
ว่าละวะ
ก็มีหน้าบ้าน จ่ายเงินก็ตรงหน้าบ้านสะดวกทุกวัน
ได้ทุกเวลา เอเจเติมเงินออนไลน์จะจ่ายอะไรเชิญมาเชิญมา เติมเงิน
สะดวกสบาย
ว่าละวะ
เอเจระบบออนไลน์เติมสบายอารวะ
อาละวะ เอเจเติมเงินออนไลน์โอ้ โอ้ โอ้ โยโยโยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เอเจเติมเงินออนไลน์จะจ่ายอะไรเชิญมาเชิญมา เติมเงิน
สะดวกสบาย
ว่าละวะ
เอเจระบบออนไลน์เติมสบายอารวะ
อาละวะ เฮ้ยเฮ้ย ว่าอาละวะ เฮ้ย ขอบคุณทุกท่านนะ วาจาคำใดไม่สุภาพกราบขอสมาภัยด้วยนะครับฝากไว้ด้วยนะครับผม เอ เจ เติมสบายง่ายทุกการจ่ายสบายทุกการเติมใครอยากจะได้ตู้ที่สะดวกสบายอันนี้นะครับผมไปไว้ที่ร้านค้าไปไว้ที่หน้าบ้านไปไว้ที่ทุกอย่างได้หมดเลยครับเพิ่มความสะดวกสบายให้กับคนไทยทั้งประเทศเอาละฮะวาจาคำใดไม่สุภาพกราบขอสมาภัยด้วยสิ่งที่เราทำการแสดงไปอยากให้ทุกคนมีความสุขไม่ได้มีเจตนาใดเจือปนอยู่เลยนะครับเพราะฉะนั้นการแสดงใดที่ทุกท่านคิดว่าไม่เหมาะสมการแสดงใดที่ทุกท่านคิดว่าไม่สมควรขอโทษไว้ณตรงนี้ด้วยนะครับขอโทษทุกท่านด้วยนะครับขอโทษด้วยครับขอโทษด้วยครับ ก่อนจะไปวันนี้ครับผมมีคำคมฝากมาบอกทุกๆคนนะครับอย่าคิดว่าตัวเองเก่งกว่าคนอื่นยามเก่งคิดว่าตัวเองไม่เก่งยามที่ไม่เก่งก็ต้องคิดว่าตัวเองไม่เก่งอย่างนี้อยู่ตลอดเวลานะครับผมจะได้พัฒนาฝีมือไปเรื่อยๆแล้วไม่โอ้อวดและไม่ได้แล้วก็ไม่ไปทับถมใครนะฮะอย่างคำคมเขาว่าไว้ครับม้าที่เร็วยังต้องแพ้ลาเพราะลาไปก่อนสวัสดีครับ เฮ้ย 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 ขอบคุณพิษณุโลกทุกคนเว้ยขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ใครมีความสุขส่งเสียงให้แจ๊ส สปุ๊กนิค ปาปิยอง กุ๊กกุ๊กหนึ่งเช
ว้าวสนุกมากเลยยังไม่ลงนะคะเดี๋ยวขออนุญาต
อ๋ออยู่ข้างบนก่อน
ถ่ายรูปกับผู้บริหารนิดนึงนะคะ
อยู่บนก่อนอยู่บนก่อน อยู่บนเลย
นะคะกราบเรียนเชิญนะคะคุณชูเกียรติรุจนาพรปจีนะคะประธานเจ้าหน้าที่บริหารนะคะบริษัท Wedding Corporation นะคะดรอาทิตย์วีระรังสรรค์นะคะประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายขายและการตลาดบริษัท Wedding Corporation เช่นเดียวกันและพี่ๆจากทาง AJ เติมสบายขึ้นเวทีด้วยค่ะ
เฮ้ยดูแลพี่ชูด้วยดูแลพี่ชูด้วย
ประคองค่ะประคองค่ะ
ดูแลพี่ชูด้วย
มาค่ะมาค่ะ อ่าเดี๋ยวพี่ชูจะมอบของที่ระลึกให้พี่แจ๊ดด้วยนะคะพร้อมกับพี่ๆจากวงสปุ๊กนิคค่ะแอบ
ขอบคุณมากพี่อ่าครับ
แกะมาโชว์นิดนึงค่ะพี่แจ๊ดได้อะไรไปบ้างเอ่ย
อ่าโอเคฮะ
อ่า
อ๋อนี่ฮะ
เดี๋ยวคนอื่นจะน้อยใจพี่ชูคะดรขารบกวนมอบเป็นของที่ระลึกให้กับสมาชิกทีมด้วยค่ะ อ่ามอบเลยค่ะมอบเลยค่ะแบ่งเลยเดี๋ยวไปรับตุ๊กตากันด้วยนะคะ
อ่า อ่า
อ่าอ่ะทุกคนก็มากองอยู่ข้างเดียวกันหมดเลย <laughs> คือคือยังไง
มา
แล้ว
ขยับมาด้าน
ข้างหน้า
ดูเป็นคนมีเสน่ห์
นี้ได้นะคะขยับมาได้
เออแล้วดูเป็นผู้หญิงมีเสน่ห์นะทุกคนมากองอยู่ข้างกันหมดเลย
อ่า
ขยับมาด้านนี้ค่ะ
อ่า
อ่านะคะ ได้รับตุ๊กตายังคะทุกคนไหมด้านนี้ยังไม่ได้สองคน
อ่า
ครบไหม
อยู่ในถุงค่ะอยู่ในถุงนี้
จะได้ถ่ายรูป อ่ะขอขออนุญาตมาแบ่งด้านนี้นะคะได้ถ่ายรูปด้วย
อ่า ครับผม
พ่อดมคะ ขอค่ะคือพ่อยึดคนเดียวเลยอะค่ะ
ฮะ
พ่อคะแบ่งให้ถือจะได้ถ่ายรูปกับพ่อ
อ๋อ
เออพ่อคะพ่อยึดเลย
แล้วก็ไม่บอกให้มาถุงก็เลย
เออเออแบ่งกันถือนะคะแล้วแบ่งกันถ่ายเนาะเออถึงไหมถึงไหม
อ่าอันนี้ครับ ครับพี่ อ่าถือด้วยกันนะ
อ่ะถึงไหมอ่ะไม่ถึงนะขยับเนาะขยับเนาะอ่ะโอเค
โอเค
อ่ะถ่ายรูปถ่ายรูป
ครับผม
อ่ะสักสองแถว
ครับ
อ่ามาดีค่ะดีค่ะ อ่า อ่ะมองกล้องนะคะตรงกลางเลย
ครับ
อ่ะทุกคนยิ้มแย้มเลยค่ะหนึ่งสองสามเอ๊
เย้
อีกหนึ่งรูปนะคะขออนุญาตเรียนเชิญ partner ที่น่ารักของเราค่ะนะคะตัวแทนจาก เอ เอส Business Solution ค่ะนะคะและตัวแทนจาก True Move H นะคะรวมทั้งนะคะบริษัท Easy Insure ประกันภัยนะคะเรียนเชิญขึ้นบนเวทีเพื่อถ่ายรูปร่วมด้วยค่ะเชิญค่ะ
เชิญเลยฮะ
อ่ามาค่ะรักกันก็ไว้ค่ะเอามา
ครับผม
กองกองรวมกันนะคะ
มามาเป็นลูกฮะ
มาแน่นค่ะแน่นค่ะพูดเลยผู้หญิงแน่นมากค่ะ อ่าแน่นมากค่ะอ่ะแถวสองยืนต่อตัวไหมคะ
ฮะ น้องปื้ม
คนเริ่มอ่าแน่น
อ๋อ อ๋อ
อ่าเอามามอบให้เอ
ไม่แต่งใครโอ้ขอบมากพี่
เอสมีตุ๊กตามามอบให้ด้วยค่ะ
แจ่มเลย
อ่าโอเคถ่ายรูปเนาะอีกหนึ่งรูปค่ะ อ่ะแสดงตัวค่ะแสดงตัวค่ะพร้อมหนึ่งสองสาม ขอบคุณ partner ทุกท่านนะคะเดี๋ยวขออนุญาตเซลฟี่หนึ่งรอบค่ะเรียนเชิญทุกท่านมาหน้าเวทีเลยค่ะเดี๋ยวเราจะเซลฟี่รวมกันเนาะมาค่ะมาใกล้ๆกันเลย อ่ะบนเวทีหันหลังค่ะเราจะเซลฟี่กัน
อ๋อเซลฟี่ฮะ
อาร์ตเซลฟี่ใครเป็นคนถือกล้องคะ
อ่านั่งไหมฮะหรือว่าไงดี
นั่งค่ะนั่งค่ะ
นั่งไหมฮะ
อ่า อ่าเห็นไหมงานเราแบบรักกันนะทุกคนผู้บริหารนั่งหมดนะแล้วใครจะเป็นคนถ่ายคะ
อ่า ครับผม อ่า
ตากล้องกันตากล้องอยู่ไหนคะ
ครับ
ตากล้องค่ะตากล้องตากล้องขึ้นขึ้นเวทีด้วยค่ะ
อ่า แล้วก็ฮะ
อ่า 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 อ่าเอางี้แล้วกันค่ะเพื่อในวงนี้ใครเป็นคนเก่งเทคโนโลยีที่สุดคะพ่อดมใช่ไหมคะ
อะไรฮะ
เมื่อกี้เห็นบอกพ่อดมเก่งมาก
อ่าครับผม
งั้นพ่อดมถ่ายเนาะจะได้รู้ไหมวะ
ครับผม
เอาไม่ได้นะคะ อ่าทุกคนแสดงตัวนะคะด้านหลังยืนสูงๆค่ะพยายามทำตัวให้ดูโดดเด่นเราจะได้เข้ากล้องกันทั่วหน้านะคะ อ่ะแต่แต่ มองกล้องอ่ะเก็บครบไหมนะ
ฮะ อ่า
อ่ะด้านหลังยกมือหน่อย
อ่า ตากล้องนี่กระเดือกแหลมกว่าเหล็กกูช้างเลยนะครับ
เห็นครบไหมอ่ะ ถ่ายทันไหม
ครับผม แล้วเขากลืนพุทราเข้าไปยังไม่ปีจะ
โอเคไหมโอเคไหมขออีกรูปขออีกรูปอ่ะแจ้งตัวเข้าไป
ครับ
เอ่อถ่ายเป็นมุมสามร้อยหกสิบองศาใช่ไหมคะ
ครับผม ขอบคุณพี่หลังล็อกเก็ตต้าด้วยนะ
ไม่ใช่ไหม
ครับ ครับผม
เนี่ยนะสามร้อยหกสิบองศาถ่ายยากนิดนึงมันต้องกดค้าง เย้
เดือยเดือยตรงกระเดือกนี่ตีไก่นี่จ้ากจ้ากเลยจัง
โอเค ขออีกหนึ่งกล้องอ่ะอันนี้เป็นกล้องพี่แจ๊คเนาะ
ครับผม
เอ่อ Super Ranger ยืนนี่หน่อยไหมคะ
ครับผม
เดี๋ยวจะถ่ายไม่เห็นหน้านะ
อ่า
อ่า
เฮ้ เฮ้
เย
โอ้โหสุดยอด
้
นี่โปรของจริง
โอเคขอบคุณทุกคนมากค่ะ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเรียนเชิญพี่แจ๊คนะคะพ่อโดมแล้วก็ทีมของพี่แจ๊คกับยองกุ้งนะคะด้านล่างนะคะบริเวณ photo backdrop ซ้ายมือค่ะ ซ้ายมือค่ะ นะคะอนุญาตถ่ายรูปกับผู้บริหารที่หน้า photo backdrop ก่อน